เป็นไงลูกที่นอนอันใหม่ ชอบไหมคะโอ้โหนอนหนุนใหญ่เลย นอนหนุนใหญ่เลย ไหนอันนี้ของหนูเหรอ ของหนูปะ ของหนูปะคะ ของหนูปะคะ ไม่เอาอย่าแย่งกันนะลูก พอแล้วพอแล้วไม่เอาของใหม่ เออดีใจได้ของใหม่ของใครคะของใหม่ใคร ดีใจได้ของใหม่ไม่เอาไม่เอาไม่ทะเลาะกันลูก หนูดีใจได้ของใหม่เหรอคะ ดีใจได้ของใหม่ โอ้โหโอ้โห อ้อนจังเลยค่ะได้ของเล่นอันใหม่ ได้ที่นอนอันใหม่ได้ของเล่นอันใหม่ หลับเลยเหรอคะรวย หลับเลยเหรอคะ รีวิวที่นอนใหม่หลับเลยเลยค่ะ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะที่นอนใหม่